ข่ายล้อมหรือตาข่าย เขาดักสัตว์ ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ มันถูกตาข่ายรูปเสียงกลิ่นรสกลิ่นรสผัสสะอารมณ์ดักไว้ ตาข่าย รูปเสียงกลิ่นรสผัสสะอารมณ์มันเป็นตาข่าย ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไปติดตาข่าย พอไปติดตาข่ายแล้วก็ไปไหนไม่ได้ เหมือนไม้ ที่เป็นโพรงข้างในอยู่ริมหน้าผา ลมพัดมาก็ล่มคืนทันที เขาเรียกว่ามารรังควาน เพราะฉะนั้นพวกเรามาศึกษาปฏิบัติบวชอยู่หรือไม่บวชก็ตาม ทำไมจึงไม่บรรลุโอ้มันจะบรรลุอะไรมันติดตาข่ายเขาอยู่น่ะ มันอยู่ในบ่วงในตาข่ายเขาร้อยรัดไว้อย่างดีแล้วเนี่ยเหมือนปลาอยู่ในแหน่ะ นกอยู่ในบ่วง กบอยู่ในปากงู นาคอยู่ในเล็บคุด พระจันทร์อยู่ในปากราหู บุรุษอยู่ในวงแวดล้อมของโจร มันจะไปสำเร็จอะไร ทุกขณะจิตเนี่ยจิตมันไปติดอยู่กับบ่วง กับตาข่าย มันไม่ปลอดภัยไม่ใช่มันอยู่ในบ่วงมันไม่ใช่นอกบ่วง ผู้ใดสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจอันเป็นคุณประโยชน์ มันก็ไม่ติดตาข่าย ไม่มีใครมาทำลาย เหมือนกับ ภูเขาดินล้วน ลมพัดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่เคยพังเพ จิตก็เหมือนกัน เมื่อมันไม่ติดตาข่ายไม่ผูก ไม่ร้อยไม่รัด จิตเป็นอิสรภาพมันก็ต้องกันกับตรัสรู้นั่นแหละ มันไม่มีอะไร จิตถ้ามันเป็นอิสระจาก ผัสสะเนี่ย มันมีกาย มันมีวิญญาณมีผัสสะสามตัวเป็นธาตุเนี่ย มันเป็นตัวก่อกวนจิต จิต วิญญาณ ผัสสะเนี่ย มันก่อกวนกัน มันเป็นทิพทิว เป็นทิวของแห่งความทิพย์ เหมือนกับที่ตถาคตได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า บ่วงมารทั้งที่เป็นของมนุษย์ทั้งที่เป็นของเทพเนี่ย กามเทพเนี่ย มันจะหลุดไปไม่ได้ เพราะเธออยู่ในตาข่ายวงแวดล้อม โลกามิสังปชาเหสันติเปกโขเนี่ย ผู้จะวางอามิตรทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรสผัสสะอารมณ์ ไม่ได้ มันเป็นโลกามิตรเนี่ยจิตมันผูกอยู่ เอกหังชีวิตังเฉยโยจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะมันมีอิสรภาพดูท่านก็รู้หรอกที่พูดเนี่ย ทำไมเราจึงเป็นปุถุชนวกวนอยู่กับวัฏฏะ มันเป็นอันนี้แหละมันติดบ่วง มันอยู่ในเครือข่ายของมันอยู่ในตาข่าย ถึงพวกท่านจะดีดตัวถีบตัวกระโดดโลดเต้นมีอำนาจวาสนากษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจันทานขอทานก็ตาม เมื่อมันติดอยู่ในบ่วงมันก็ดีดอยู่ในบ่วงนั่นแหละ มันจะไปนอกบ่วงได้ไง เขาขังไปในหม้อในไห มันเป็นบ่วง ปุตตะชีเวภรยาเหเถทนังปาที บ่วงผูกคอคือลูก ผูกศอกคือเมียผูกเท้าคือทรัพย์เนี่ย มันจะไปได้กี่น้ำ เกิดเรื่องขึ้นมามีแค่นี้แหละ ผู้หญิงผู้ชาย มันมันถูกบ่วงร้อยรัดมัดผูกไว้เนี่ย พุทธชีเว ภรยาหัตเถทนังปาเทเนี่ย ระวังดีๆพวกคุณน่ะ ออกมาแล้ว อย่าเอากล้วยหางไปติดไว้ พระเถรเณรชีมาบวชถ้าไม่จะไม่มันมันจะบรรลุอะไรมันอยู่ในบ่วงเหมือนเดิม ช้างออกมาในทั้งตัวจากพลอยกาจะไปติดพลอยหางอยู่เนี่ย ดำริ มันไม่ใช่ว่าจะตัดง่าย ดำริเนี่ย มันเป็นตัวก่อกวนจิต ให้สมาธิเราแตก วิปัสสนาเราล้ม เพราะฉะนั้น เมื่อได้รับ กระแสธรรม ที่กล่าวมาแล้วเนี่ย พระเณรก็เริ่ม ตื่น ให้เป็นพุทธิภาวะ ตื่น เพราะความหลับเราหลับมานานแล้ว เรามาตื่นเป็นพุทธิภาวะ ภาวะแห่งความตื่น พุทธิภาวะตื่น ตื่นจากหลับคือโมหะ เริ่มจากวันนี้ไป เพราะเตรียมตัวเพื่อความรู้แจ้งแห่งสัจธรรม จะเริ่มต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เหมือนกับสายน้ำที่ออกจากซอกหินไปสู่มหาสมุทร จะไม่ตัดลัดให้ขาดเนื้อความ จะได้ติดต่อกันไปเหมือนกับหญิงทอหู จนเป็น ผืนผ้าที่หนาแน่น พวกเราฟังแล้วจนสามารถทำให้มีแก่นสารชีวิตคืออมตะ ไม่ต้องรอบตายรอบเกิดอีก วกวกเวียนเวียนงมงายน้ำลายน้ำมูกเจ้าของอยู่อีก อย่าให้จิตมันเป็นใบ้อย่าให้ใจมันเป็นบ้า กลับมาชมเชยเนื้อหนังอยู่อีก อย่าให้มาอร่อยอร่อยอยู่อีก รูปไม่ติดตาเสียงไม่ติดฟัน เลิกกันได้ไหม รูปติดตาไม่มี เสียงติดฟันไม่มีรอยลายฟันไม่มี ทำไมคุณยังชอบกันชังกันล่ะนี่แหละคือความเสียเปรียบ ของบ่วงมารที่มันยั่วยุไว้มันดักตาข่ายไว้ หญิงก็ วอดวาย ชายก็วิวินาศ มันไม่ใช่เป็นของทิพย์ไม่ร้อนร้อนเป็นของมนุษย์ก็ร้อน กายมันเป็นมารจิตมันเป็นมารวจีเป็นมารมันเป็นของร้อน ถึงพวกท่านจะพูดหวานเหมือนกับน้ำตาลก็ตามนะ เพราะมันพูดหวานอยู่ในบ่วง พูดเค็มอยู่ในบ่วง เราเคยมองเห็นว่า ปลาที่มันกระโดดโลดเต้นอยู่ในน้ำในบ่อ มันไปไหนไม่ได้ พญามารเขาเอา อวนเอาแหเอาสะดุ้งอะไรมามอง มาใส่มันจะไม่ติดไม่ได้ จิตที่มันเป็นธาตุของ จิตตมารกายมารวจีมารมันต้องติดแน่นอน เดี๋ยวนี้พวกท่านมันสอดแทรกหาบ่วงไม่ใช่บ่วงมาสอดแทรกหาท่าน แย่งตีนหาเสียนเอง ไม่มีหรอก มารจะมาติดนี่ไม่รู้ไปหาติดมาร ไม่ว่าบ่วงอยู่ที่ไหนเขาดักไว้มีแต่หนูแต่นกมันไปติดเอง จิตของเราก็เหมือนกันนั่นแหละ นี่เป็นบทว่าถ้าใครจ้องจะปลดปล่อยตนเองก็ต้องสังวรให้ดี สังวรอินทรีย์เนี่ย ให้เต็มที่ หายเข้าหายออก ใครน้อบอกว่าฉันไม่ดับไม่เกิด เพียงแค่นี้ก็เปิดเผยตนเองว่าฉันอยู่กับความตาย พวกท่านจะหลงลืมเผลอพลาดไปไหม อัปมาเดนะสัมปาเทถา รีบทำประโยชน์ที่ ให้เต็มที่ที่ก็รีบดับไป